สถานที่แรกวัดศิลาอาสน์ภูพระ ใช่ไหม ศิลาอาสน์ภูพระใช่ไหมโอเค อ่า อันนี้เขากำลังกำลังกำลัง กำลังก่อสร้างอ่าอะไรนะ ระฆัง หอระฆังอ่า มาทำบุญได้นะ ที่นี่ก็น่าจะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง แต่เก่าแก่มากแล้ว มีแต่ ภูเขาหิน นี่กำลัง มาทำบุญได้ กำลังก่อสร้างอยู่ นี่มีพญานาค ตอนนี้ท่านไปจำศีลนะ นี่กำลังก่อสร้างอยู่ ถ้าท่านผู้ใดมี มีจิตใจศรัทธาก็ มาแวะเยียน เยี่ยมได้นะ กำลังอันนี้บูรณะ ข้างในค่ะ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ พระเจ้าองค์ตื้อ ก็ มีบ่อน้ำ แปะทองมีหิน หิน กำลังบูรณะ บูรณะไว้ให้ สวยงามขึ้น ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ มันเป็นศาลา ก็สถานที่ก็โอเค เงียบสงบ นี่เขาจะทำหอระฆัง กำลังก่อสร้าง มีจิตศรัทธาก็มาได้นะคะ เพราะว่า เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง ที่ได้มาเนาะ มากราบไหว้ กัน